สีของ Power Supply ไม่ได้แค่เท่ แต่บอกถึงระดับความคุ้มไฟ วันนี้มาดูว่าแต่ละสีนิยมใช้แบรนด์ไหนกันบ้าง White Standard เหมาะกับเครื่องทั่วไป ใช้งานเบาๆ เช่น Aerocool Antec Segotep รุ่นต้นๆ ประสิทธิภาพราว 80% Bronze ตัวคุมยอดนิยมของสายงบจำกัด เช่น Super Flower Cilian Thermaltake Smart BM FSP Hydro ประสิทธิภาพราว 82-85% Silver ไม่ค่อยเห็นบ่อย แต่บางรุ่นของ Seasonic FSP ยังมีให้เลือกคุ้มกว่า Bronze นิดหน่อย Gold สายเกมเมอร์นิยมสุดทั้งแรง ทั้งนิ่ง Thermaltake Tough Power GF A3 Corsair RMX ASUS ROG Loki MSI Max A850GL ประสิทธิภาพแตะ 87-90% Platinum เหมาะกับเครื่องทำงานหนัก สตรีม เรนเดอร์ เช่น Seasonic Prime ASUS THOR Corsair HX Platinum Titanium สุดทางประสิทธิภาพ 94% บวก มักอยู่ใน Power Supply ระดับเรือธงอย่าง Seasonic Prime TX EVGA Supernova 1600 T2 อยากรู้ว่าสีไหนเหมาะกับเครื่องของตัวเอง คอมเมนต์ชื่อสเปคไว้ เดี๋ยวช่วยเลือกให้